วัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator สิบเก้า แล้วก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สามดี เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะก็ภารกิจที่ แปด นะครับภารกิจ หนึ่งร้อย วันนะฮะหนึ่งร้อย คลิปนะครับผมนะฮะ
Okay.
วันนี้นะเราก็นะฮะจะจะไปเก็บข้าวโพดนะครับผมเนื่องจากคลิปที่แล้วนี่นะฮะ เจ้าช้างของเราเนาะ ไปเกี่ยวข้าวโพดนะครับผมไว้นะฮะไปรับงานเกี่ยวข้าวโพดนะแล้วก็วันนี้เราก็ จะไปอ่าเข็นข้าวโพดนะครับผมแล้วก็เอาไปขายเลยนะครับผมนะสำหรับ อี พี นี้เนาะ โอเคครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นอ่า เอ็น พี อาร์ นะครับผมนะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้านะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นรถน้าป๊อปที่สร้างขึ้นมาเองนะครับผมนะแล้วก็นี่สติ๊กเกอร์ของ น้าป๊อปเองนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะก็นะภารกิจเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องน้าป๊อป สามดี ด้วยกันนะครับผมนะฮะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องด้วยนะฮะเป็นช่องสอนปั้นโมเดลนะก็เข้าไปติดตามแล้วก็ลองทำดูกันได้เลยนะครับผมนะฮะ
Okay.
โอเคไปกันเลยครับผมพูดพร่ำทำเพลงนะอ่ะเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะฮะ ดูก่อนนะ คันนี้ก็ทำแบบเปิดปิดประตูได้นะ เป็นบางคันนะครับผมที่ทำนะฮะ โอเคไป อ่ะ ดำลงด้วยนะ ไปข้างหลังนี้นะฮะ นี่ก็อยู่กับแมปเดิมนะฮะแมปนี้ก็จะเล่นหนึ่งร้อยคลิปเลยนะทุกคนนะฮะก็ ติดตามกันต่อไปนะฮะว่าทำอะไรนะเพราะว่าฟาร์มนี้ก็ มีหลายงานนะครับผมข้าวโพดมีอ้อยนะครับผมนะ ก็จะเล่นสลับนะฮะกับคลิปปกตินะครับผมนะฮะ เออ พูดถึง อยู่ฟาร์มแบบนี้ก็น่าอยู่นะฮะแบบอยู่แบบธรรมชาตินะครับผมนะฮะ <laughs> โอเคอนาคตไม่แน่นะนะป๊อปก็อาจจะไปทำแบบนี้นะฮะ ก็คันที่ในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นรถจริงก็ได้นะครับผมนะฮะ <laughs> โอเคโอเคไปไปไปนะฮะ นี่เรารับเสร็จแล้วก็จะเอาไปขายเลยนะ
Okay.
ขายเลยนะครับผมนะไปที่ ที่เขารับซื้ออ่าข้าวโพดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ใช่ทางนี้ เข้าซอยข้างหน้านี้นะฮะมองไม่เห็นทางนะครับ นี่เลย คลิปที่แล้วเนี่ยเราลัดทุ่งไปเลยนะฮะ <laughs> เออ ไม่รู้ว่าหนึ่งอะไรนะหนึ่งอุ้มนี่จะเต็มหรือเปล่านะฮะก็ถ้ายังไม่เต็มก็ต้องรอ อ่าเจ้าช้างนะเกี่ยวต่อนะครับผมนะฮะ ก็ไร่ของเราเองนะใกล้นี่เลย จอดรอนานแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องเทจากด้านหลังนะ รู้สึกว่ามัน มีปัญหาเรื่อง ตัวรถนิดนึงนะฮะ เทด้านหน้าไม่ลงนะฮะ น่าจะเป็นเรื่องเทคนิคเล็กน้อยนะครับผมนะฮะ โอเคฮะ ลงแล้วนะ ว่า จะเต็มหรือเปล่านะครับผมนะฮะ ก็ใครที่สนใจหมดนะครับผมก็ยังมีปล่อยเหมือนเดิมนะ
Okay.
สำหรับหมดนะครับผมนะฮะ สอบถามไปที่เพจล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีรถแจกนะฮะ เข้าไปติดตามเพจนะฮะ แล้วก็ไปหาดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ก็จะแปะ ปักหมุดไว้นะ หน้าเพจเลยนะครับผมนะฮะ โอเค โอ้โห คิดว่าหนึ่งอุ้มน่าจะเต็มนะฮะ เพราะว่าเขียนโค้ดมาแบบ เขียนโค้ดมาน้อยนะ หนึ่งหมื่นนะฮะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ พอดีกับ เวลาของคลิปเนาะฮะ จะไม่ยาวมากนะทุกคนนะครับผม <laughs> โอเค โอเค โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ หนึ่งอุ้มเต็มคันรถเลยนะฮะ <laughs> เวอร์ไปหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราไปขายกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูแผนที่กันเลยนะฮะ เราจะมาขายที่ตรงนี้นะ ก็ ตรงไปเลี้ยวนะฮะ ดูจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับผมนะ โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย เดี๋ยวเราให้เจ้าช้างเราเกี่ยวต่อเลยนะฮะ
Okay.
นี่เล่นคนเดียวนะ ต้องให้ จ้าง เอ ไอ นะ การเกี่ยวนะทุกคนนะครับผม ตั้งลำให้มันดีๆก่อนนะ เอ๊ะติดติดติด ใครที่เข้ามาใหม่นะผมยังกดติดตามนะ ฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็คลิปนี้จะลง พยายามลงนะฮะ วันละคลิปนะผมนะ เท่าที่ ลงได้นะครับผมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปขายข้าวโพดก่อนนะ นี่ก็สายแล้วต้องไปแก้โค้ดใหม่นะครับผมนะ เพราะว่ามัน มันเรียกอะไรนะ มันเต็มเยอะ เต็ม เต็มเกินไปนะครับผมนะฮะ มันได้แค่หนึ่งหมื่นสองนะ เต็ม คาราเบลเลยทุกคนนะ <laughs> โอเค โอเค ไปไป ขายข้าวโพดกันนะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะ น้องๆหลายคนก็นะฮะ แบบโหกำลังแบบ หยุดยังไม่สะใจเลยนะ เปิดเทอมแล้วนะฮะ <laughs> ไปไปไปกันเลย เดี๋ยวเราไปดูมองภายในนะ นี่นะฮะ วิ่งปื๊ดปื๊ดเลยนะ ภายในนะฮะ โรงงานของเราอยู่ข้างหน้านะ มองเห็นแล้วนะฮะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย <laughs> ยาวไปนะฮะ ก็จะเล่นสลับคลิป อ่า แบบชีวิตจริงนะฮะ ก็สลับกับคลิปทั่วไปนะของผมนะฮะ ใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะ
Okay.
ก็รถส่วนใหญ่ก็เน้นที่จะ ทำเองนะฮะ ก็มีเล่นของน้องๆในทีมงานบ้างนะครับผมนะฮะ มีทางหรือเปล่าข้างหน้าเนี่ย ทำไมมัน ดูแคบๆจังเลยนะฮะ <laughs> แบบเขาดูแปลกๆนะ ไปดูว่ามันทะลุข้างหน้านี่วิ่งได้หรือเปล่านะทุกคนนะ เราลัดทุ่งมาเลยนะ จริงๆมันไม่ใช่ถนนนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ ฟาร์มนี้ดีอย่างนะฮะ มี โรงแบบรับซื้อใกล้ๆนะ ไม่ต้องไปเข้าไปในเมืองนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาถูกทางหรือเปล่าเอ้ย นี่น่าจะเป็น เรียกอะไรนะ ขายได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่โรงนี้นะทุกคนนะฮะ ต้องเลยไปอีกนะ ก็ขับไปอีกนิดนึงนะครับผมนะฮะ เมื่อกี้เป็นโรงอ่ารับซื้อไม้นะทุกคนนะฮะ โอ้โห <laughs> ให้ดูมุมมองด้านหน้านะฮะ เพื่อความสวยงามนะฮะ ขับยากนะครับผม โอเคฮะ ถึงแล้วนะฮะ นี่เลย เบรกจึกจึกจึกตึง ชนนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ เบรกทันนะครับผม โอเค ตัวเกม Farming นะ มันออกแบบมาแบบไม่มีเบรกนะครับผมนะ เราต้องกดถอยหลังนะฮะ ในการเบรกนะ โอเค ขายเรียบร้อยฮะ ได้มาประมาณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ ขายแล้วนะฮะ หนึ่งรอบนะ โอเคครับผม สำหรับภารกิจวันนี้นะครับผมนะ ก็ เรียบร้อยนะฮะ หนึ่งวันนะฮะ ก็ไปนอนต่อได้นะฮะ เราไม่ทำงานเยอะนะฮะ <laughs> โอเคครับผม นี่ก็รอ รับอีกเที่ยว สองเที่ยวนะฮะ ก็ให้มันจบนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ลากันไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าเราจะ มาทำภารกิจอะไรนะฮะ สำหรับ อี พี ที่เอ่อนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สำหรับภารกิจหนึ่งร้อยวันนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ